น้ำดื่มชัยชุมพลมีคุณค่า พัฒนาชีวิตให้สดใส ฝึกผลิตสร้างรายได้ผลกำไร เราใส่ใจมาตรฐานทุกขั้นตอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โครงการน้ำดื่มโรงเรียนชัยชุมพลวิทยา น้ำดื่มเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนในการอุปโภคบริโภค เพื่อการดำรงชีวิตประจำวัน ในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา มีปริมาณการบริโภคน้ำดื่มแบบขวดแพ็คขนาด 600 ซีซี มากกว่า 2,000 ขวด ซึ่งแบ่งแยกออกเป็นหลากหลายผลิตภัณฑ์ และแต่ละผลิตภัณฑ์ต่างก็มีกรรมวิธีการผลิตที่มีคุณภาพมาตรฐานที่แตกต่างกันออกไป ประกอบในปัจจุบันประชาชนในชุมชนได้สร้างโรงผลิตน้ำดื่มที่มีชื่อว่าน้ำดื่มตรามงคล ต่างให้ความสำคัญกับน้ำดื่มที่มีคุณภาพสะอาดบริสุทธิ์ โดยดำเนินการผลิต จ้างผลิต และจัดจำหน่ายภายใต้ตราสัญลักษณ์ เพื่อให้บริการภายในชุมชนของตน และที่สำคัญเพื่อการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ขององค์กรออกไปภายใต้ตราสัญลักษณ์ได้อย่างดียิ่ง
การดำเนินการของโรงผลิตน้ำดื่มข้างต้น นับเป็นกลยุทธ์ที่เป็น Best Practice อันสำคัญ ในการบริหารจัดการน้ำดื่ม เพื่อการบริโภคและการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์องค์กร ผ่านผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน หากโรงเรียนชัยชุมพลวิทยา มีการจัดดำเนินการเช่นนี้ ย่อมเกิดผลดีกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นักเรียนโรงเรียนชัยชุมพลวิทยา ตั้งใจจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา โดยมีคณะครูทำหน้าที่กำกับดูแลทั้งในเรื่องของการผลิตและการจัดจำหน่าย รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ จึงเป็นหน่วยงานที่มีความคล่องตัวโปร่งใส มีการตรวจสอบทั้งภายในและภายนอก จึงมีความพร้อมทั้งระบบการบริการจัดการ และทรัพยากรต่างๆ ในการดำเนินการจัดจำหน่าย ภายใต้ตราสัญลักษณ์แบรนด์ของโรงเรียน ได้แก่ แบรนด์โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 2. เพื่อให้มีทักษะบริหารการจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 3. เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อการดำเนินกิจกรรม 4. เพื่อให้มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 5. เพื่อให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว
เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ผลิตน้ำดื่มโรงเรียนชัยชุมพลวิทยา เพื่อจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนและชุมชน สัปดาห์ละอย่างน้อย 100 แพ็ค ราคาแพ็คละ 45 บาท และจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจสั่งซื้อโดยทั่วไป เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. น้ำดื่มโรงเรียนชัยชุมพลวิทยา ที่มีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของท้องตลาด 2. สมาชิกบริษัททุกคนมีความสามารถในการผลิตน้ำดื่มโรงเรียนชัยชุมพลวิทยาได้ 4. สมาชิกบริษัททุกคนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ระยะเวลาดำเนินงาน เริ่มโครงการวันที่ 19 เดือนเมษายน พ.ศ. 2564 สิ้นสุดโครงการวันที่ 31 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายและการแบ่งปันผลกำไรในการดำเนินการ เมื่อสิ้นสุดโครงการ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์และวารสารของโรงเรียน
น้ำดื่มชัยชุมพลเป็นน้ำดื่มที่ผ่านกรรมวิธีการกรองด้วยระบบ Reverse Osmosis และผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตและกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดถูกหลักอนามัย เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกรรมวิธีการผลิตน้ำดื่มโรงเรียนชัยชุมพลวิทยากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องคัดขวดน้ำที่ยุบหรือบุบออกก่อน จากนั้นนำขวดน้ำที่สภาพดีไม่มีรอยบุบนำมาเรียงใส่ลัง
จากนั้นนำขวดที่บรรจุใส่ลังมาล้างทำความสะอาด เพื่อให้ฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆออก เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ให้นำขวดที่สะอาดมาบรรจุใส่น้ำให้เต็มขวด
จากนั้นลังน้ำที่บรรจุน้ำเสร็จแล้ว ส่งไปยังห้องปิดฝาและบรรจุแพ็ค จากนั้นนำฝาน้ำมาปิดขวดให้สนิทและตรวจสอบความแน่นของฝาขวด
เมื่อปิดฝาขวดเสร็จแล้ว นำขวดมาเช็ดให้แห้ง เพื่อนำไปบรรจุแพ็ค เมื่อขวดน้ำปิดฝาและแห้งสนิทแล้ว นำขวดน้ำมาเรียงในแพ็คพลาสติกให้ได้แถวละ 3 ขวด 4 แถว และใช้เครื่องเป่าลมร้อน เป่าให้แพ็คพลาสติกหดตัวรัดแพ็คน้ำให้สวยงามแข็งแรง